โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Conqueror Blade นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมนะทุกคนต้องบอกก่อนนะครับวันนี้ผมจะมา อัปเดตนะครับผมก็คือตอนนี้คือเกม Conqueror Blade เนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับผมก็ เมื่อคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดประมาณห้าทุ่มนะครับผมได้มีการปิดเพื่อเอ่ออัปเดตเปิดซีซั่นใหม่นะครับผมซึ่งมันเปิดเวลาบ่ายสามของวันที่ยี่สิบแปดนะก็ที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ก็ประมาณหกโมงนะครับเพราะว่า <laughs> พอมันเปิดคลิปตอนบ่ายสามเสร็จใช่ไหมผมเล่นเซิร์ฟเวอร์ แอล เอ นะครับผมซึ่งเซิร์ฟเวอร์ แอล เอ เนี่ยคนเล่นเยอะมากครับผมมันเลยทำให้เป็นแบบว่า delay การเข้าได้เนี่ยก็คือเวลาประมาณหกโมงนะครับผมหกโมงนี่คือเซิร์ฟเวอร์มันเริ่มลื่นไหลแล้วนะครับผม ผมก็มาเข้ามาเรียบร้อยแล้วจะสังเกตได้ว่าไอ้พวกเนี่ย ผลลัพธ์ rune อะไรเงี้ยไม่มีนะครับผมเนี่ยไม่มีต้องเลเวลยี่สิบขึ้นผมเพิ่งเลเวลหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันได้มีการเป็นแบบว่าอัปเดตอะไรต่างๆนานาใหม่นะครับผมเอาง่ายๆคือซีซั่นใหม่นั่นเองนะครับเนี่ยเห็นป่ะ ความวุ่นวายเนี่ยดู background ดิเห็นป่ะโอ้โหนะครับ นะครับก็ มา เปิดเอาของก่อนดิ อ่าได้ของได้ของได้อะไรอย่างเงี้ย นะเสร็จปุ๊บมีการอัปเดตอะไรยังไงเยอะแยะมากมายกดที่ตัว P นะครับเนี่ยลักษณะนิสัยครับ จะไปที่ชุดตัวละครครับเออลืมบอกไปชุดนี้ผมปลดล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าพวกชุดตัวละครหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าที่เขาซื้อที่เขาเป็นแบบว่าให้ขายนะ มีขายใครเป็นแบบเติมอยากซื้อชอบอะไรไงได้นะครับผม บางคนอาจจะสงสัยทำไมหัวผมมันไม่มีทำไมมันเป็นแบบว่าไม่มีหมวกง่ายๆครับเดี๋ยว คลิกนี่ก่อนอ่า จะมีหมวกมาให้ นะเนี่ยจะมีหัวส่วนหัวก็มีบางคนเป็นแบบเฮ้ย ส่วนหัวอย่างเดียวนะได้มือ ขาชุดเกราะนะครับมี นะครับมีหมดนะครับอันนี้เป็นชุดแฟชั่นโดยโดยรวมประมาณนี้นะครับ เวพอนอาวุธก็จะมีเหมือนกัน นะจะมีอยู่สามอย่างสำหรับปืนยาววันนี้นะแต่ถ้าเกิดเป็น เอ่อค้อนก็จะมีเยอะแยะเลยเห็นไหม เนี่ยเต็มไปหมดนะครับ พาหนะ อ่าม้าที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็นอันนี้มีอันเดียวอันอื่นไม่มีเห็นไหมพวกนี้ต้องซื้อเติมอะไรอย่างนี้เอา มีเฉพาะส่วนอะไรอย่างนี้ก็มี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่อัปเดตใหม่มานะครับผม ที่อัปเดตใหม่คือไอ้ม้าอะไรพวกนี้มันเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่ว่าที่อัปเดตใหม่ก็คือการกดคลิกดูอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้นะ ท่าทางอีโมจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ พวกเนี้ย คำพูดอะไรอย่างงี้ก็เหมือนเดิมนะครับ คำพูดอะไรอย่างงี้เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ พาหนะ เหมือนเดิมแต่เพียงแค่ว่าเปลี่ยนจากตรงนี้จากแนวตั้งกลายเป็นแนวนอนเท่านั้นเองนะครับ เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ความเชี่ยวชาญ อาวงอาวุธอะไรต่างๆเหมือนเดิมครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ อาชีพตะกี้คือที่จริงอะผมเข้าได้ตอนเวลาประมาณสามโมงกว่านะครับเข้าไปเข้าลองเล่นแต่ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันกระตุกมันแหลกมากทุกคนผมก็เลยไปแบบเล่นแล้วแต่ปุ๊บชนะได้ไงก็ไม่รู้นะครับหนึ่งตาแล้วก็ออกเกมนะครับ รอนะครับผมถึงหกโมงเย็นเนี่ยถึงจะเข้ามาได้แล้วตอนนี้มันลื่นแล้วนะครับผมหกโมงเย็นเนี่ยมันมันลื่นแล้วก็เลยมาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะ โอเค ไปที่แฟชั่นแม่ทัพอะไรอย่างงี้เสร็จแล้วตัวละครเสร็จแล้วก็ไปที่ทหาร unit เราหน่อยดีกว่านะครับ unit เราหน่อยที่ผมไปไปเล่นมา
九任一命，生造
ก็
西极复土。
ดูสิ นี่ ดูมีสกง skin นะครับ ดูสกง skin เยอะครับ สกง skin ยูนยูนง unit นะครับ เนี่ย เต็ม ธงที่ผมมีนะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าชุดยูนง unit นะครับที่มันมีเหลือ นะครับ นะครับผมก็ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคพอมันเปิดฤดูกาล season ใหม่อะไรเงี้ยใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง ขอใส่อันนี้ unit ก่อน พอมันเปิดฤดูกาล season ใหม่ครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวก unit สีม่วงและ unit สีทองเนี่ยจะไม่สามารถเปิดใช้งานได้นะครับ นะอันนี้ unit สีม่วงจะใช้งานได้ก็คือประมาณวันที่สี่เดือนสิบนะครับอีกหนึ่งเดือนนะครับผมสีทองก็ยี่สิบห้าเดือนสิบนะครับ อ่าตรงนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ พวกตารางเซตจัด unit นะอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทหารตารางทหารของเรานะก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มเปลี่ยนแปลงก็คือไอ้ตรงเนี้ยสีม่วงสีทองอะไรเงี้ยมันก็จะถูกปิด ทหารรับจ้างตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าหมดนะครับ ไม่มีอะไร โอเคต่อมา มากันที่ตัว I นะครับ ของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกอันนี้จะเป็นของที่เอ่อได้ฟรีนะครับผมจากการอัปดงอัปเดตอะไรเงี้ยแหละนะครับผมเขาก็จะส่งมาให้ นะครับแต่สิ่งที่ผมไม่ค่อยโอเคก็คือนี่ครับทุกคน ของสะสมกูหายไปไหนหมดวะเนี่ย ของสะสมผมหายหมดเลยอ่ะคือเป็นแบบว่า ของสะสมพวกเป็นแบบว่าใบเป็นแบบว่าอัปเดตทหารอะไรเงี้ยหายหมดเลยครับ เออนะครับ หายเกลี้ยงนะครับ <laughs> โอ้ยเซ็งชิบเป่งเลยนะ อัปดงอัปเดตอะไรท้องทหารหายหมดเลยแต่ว่าไอไอธง item อะไรนี้ยังเหลืออยู่โอเคก็ยังโอเคนะ หยวนหยวนไปนะครับ เออนะ เดี๋ยว นะครับผมแต่ก็มีของ item หลายอย่างเนี่ยคือตรงเนี้ยที่ item ตรงเนี้ยคือมันไอ้นี่หมดเลยนะทุกคนคือเต็มอะไรอย่างงี้หมดเลยแต่ทีนี้หายเกลี้ยงนะครับ เออนะครับ โอเค มากันที่ตัว N นะครับผมก็มันก็จะเริ่มใหม่หมดเลยนะจะสังเกตได้ว่าเนี่ย เวลหนึ่งหมดทุกคนนะครับเห็นป่ะ จะมีบางคนที่เป็นเวลทรงเวลสองอะไรยังไงเวลทรงเวลสองเวลทรงเวลสามอะไรยังไงก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมบางคนเขาเล่น นะครับเล่นตาสองตาแล้วมันก็จะโอเคนะครับ มันรีใหม่เราก็ต้องหาพันธมงพันธมิตรอะไรยังไงก็ต้องรอนะครับให้เป็นหน้าที่ของหัวหน้าแคนเขา นะครับ ทุกอย่าง reset ใหม่หมดนะครับ รี reset ใหม่หมด มาที่ตัว K ตัว K คงไม่ต้องหรอกตัว K ก็เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยก็หนึ่งอะไรเงี้ยหมด มาที่ตัวอะไรต่อ เออมากันที่ตัว unit ใหม่แล้วกันเนาะหลายคนน่าจะสงสัยนะครับผม unit ใหม่ เอฟ ห้า นะครับผม เออมาดูของรางวัลนี่ก่อนดิชุดดู อันนี้คือชุดตัวละครนะครับนี่ เกาะบ้าคลั่งของสงครามนะครับ รางวัลบัตร เดินทางฤดูกาล หนึ่ง เลเวลนะครับผมน่าจะเลเวลหนึ่งแหละดูดิเห็นป่ะ ช่า ฟาวอย่างเท่ทำไมดาบมันดูเป็นแบบว่า มัน มันก็เท่มันเป็นแบบว่าเขาเรียกเรียกว่าไงวะ แบบ คลาสสิกดีนะทุกคนครับคลาสสิกมากนะครับผมเนี่ยโอ้โหดูดิ คลาสสิกมากคืออือหือ เท่มาก จะบอกว่าเก่าก็เก่าโบราณก็โบราณแต่แม่งก็เท่นะครับผม อ่านี่อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรทำอะไร ทำอะไรวะก้มมองอะไรเป็นซอมบี้เหรอลูก นะครับ เออ เนี่ย โอเคข้ามตรงนี้ไปแล้วกัน มาดูกันที่รูนรูนนี่คง เอ่อไม่ต้องเอาทีเดียว กดผิด รูนฤดูกาลเอาไว้ที่หลังมาที่ห้องลับ แห่งคานนะครับผมตรงนี้ก็จะมีอาวุธใหม่นะทุกคนเนี่ยดูดิเห็นป่ะ เราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะเมื่อตรงนี้เยอะอะไรไงครบอะไรไงแล้วเราสามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับผมแต้มตรงนี้บางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยมันข้ามซีซั่นได้ไหมบางคนบอกไม่ข้ามซีซั่นได้ไหมมันข้ามซีซั่นได้นะครับผมบางคนอาจจะมีข้อสงสัยนะบางคนเป็นแบบเฮ้ยพี่ ฤดูกาลเนี้ยผมดูแล้วเป็นแบบผมไม่ค่อยชอบอาวุธอะไรพวกนี้เลยอ่ะ ไม่ไม่ค่อยชอบเลยผมขอไปไอ้นี่ฤดูกาลหน้าได้ไหมซีซั่นหน้าได้ไหมได้ครับผมได้ไม่มีปัญหาชุดอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยพี่ผมอยากได้เป็นแบบว่าชุดแบบซีซั่นหน้าอะไรอย่างงี้อย่างงี้ได้หรือเปล่าได้ครับ เอาวงอาวุธอะไรพวกนี้ผมแบบแบบเฮ้ยแม่งไม่เท่ว่ะ skin อาวุธแม่งกระจอกมากเลยอ่ะ ได้เหมือนกันไอเหรียญเนี่ยคือสะสมได้ข้ามซีซั่นนะครับผมซีซั่นนี้เบื่อไม่อยากใช้อยากเก็บไว้แลกซีซั่นหน้าได้นะครับผม ได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะครับสามารถเก็บแลกซีซั่นหน้าได้นะ โอเค ต่อมาจะสังเกตว่ามันอันนี้หมดเลยนะเห็นไหม ฤดูกาลนี้จะยาวถึง ประมาณวันที่สิบสองนะครับผมวันที่เก้าวันที่สิบเดือนสิบสองก็คือประมาณเดือนธันวาเลยก็อีกประมาณ สองถึงสาม เดือน นะครับผม สบายๆนะโอ้โหดูดิ background แบบโอ้โหโหดสัตว์เลยครับ ประมาณว่าทหารอัศวินอ่ะพวกอังกงอังกฤษหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกทหารอังกฤษอ่ะถูกลุกลานนะครับโอ้โหดูดิเห็นป่ะ background แม่โอ้โหสวยสัตว์ กราฟงกราฟิกครับโอ้โหภาพโอเคเลยนะโอเค มาต่อที่ทหารดีกว่า unit นะครับผมโอลมาดนะครับ unit ตัวใหม่จะมีทั้งหมดสามตัวนะโอ้โหดู background แม่งเท่มากดูดิ วางยืนตำแหน่งตำแหน่งมีเสียงลมพัดทะเลทราย นะครับ ผู้ตระเวนชายแดนนะครับผม unit ตัวนี้จะเป็น unit พื้นเขียวใช่ป่ะ อ่า คาดว่าน่าเป็น unit เขียวแหละนะครับผมโดย unit ตัวนี้จะเป็น unit เอ่อม้า นะครับผมเป็น unit ม้าแปลกมากเลยนะ อ่านี่นะครับผม เป็น unit ม้านะครับผมรู้สึกถ้าเกิดถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจะเป็น unit ที่ปาหอกแล้วมันเกิดไฟหรือเกิดระเบิดหรือเปล่านี่เห็นป่ะ เออปาหอกแล้วเกิดไฟหรือเกิดระเบิดนะครับ มีทั้งหมดสองขบวนนะครับผม นะ โดยสามารถปาหอกได้ทั้งหมด สิบครั้งนะครับผมน่าจะสิบครั้งนะเพราะว่า กำลังเนี่ยมีหมดสิบแปดนะครับผมจำนวนกระสุนมีหมดหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ นะ เดี๋ยวต้องลองปลดล็อกแล้วเอามาใช้งานกันก่อนอันนี้ก็จะมารีวิวคร่าวๆนะว่าเป็นยังไงหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ ก็โอเคนะทุกคน ดามง damage ผมมองว่า แรงนะดามง damage ผมมองว่าแรงถ้าเกิดอันนี้เป็นเวลเวลหนึ่งนะครับยังไม่มีการอัปเดตอะไรยังไงยังไม่มีการอัพสกง skill อะไรเงี้ยผมมองว่าแรงนะครับ แต่เลือดนี่ค่อนข้างที่จะ เบาบางนิดนึงนะครับ ไม่เหมาะสำหรับชาร์จแน่นอนต้องเป็นแบบว่าพวกสายธนูธนูอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองในแง่อีกแง่มุมหนึ่งก็คือกระสุนมันน้อยไปหรือเปล่า นะ กระสุนมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับในการเป็นแบบว่าโจมตีคู่ต่อสู้อะไรเงี้ย โดยจะต้องปลดล็อกก็คือทั้งหมดห้าครั้งมั้งใช่ป่ะหนึ่งสองสามสี่ ห้าน่าจะห้าหรือหกอ่ะถึงสามารถเป็นแบบเอามาใช้งานได้ฟรีสามวันนะครับผม ต้องทำภารกิจ ประมาณ สิบสองภารกิจถึงสามารถใช้ตัวนี้ได้ถาวรนะครับ โอเค unit ตัวต่อมาเป็น unit ขวานนะครับ มือขวานบิน ปาเถื่อน อันนี้ใช้ Google แปล ใช้ใช้เป็นแบบว่าไม่ใช่ Google ใช้เป็นแบบว่าแปลภาษาไทยนะครับผมเนี่ยนะครับผมโอ้โหน่าจะเป็นจากที่อ่านเดี๋ยวน่าจะเป็น unit ที่สามารถปาขวานได้แหละนะครับผม อาจจะเทพกว่าไวกิ้งหรือว่าถ้าเทพกว่าไวกิ้งผมอาจจะเปลี่ยน unit ตัวนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูกันดิ มันปาได้เปล่า ดูกันอย่างนี้เลยนะครับ แล้วผมไม่รู้ด้วยนะว่ามันเป็น unit ฟ้า unit ม่วงหรือว่า unit อะไรยังไงนะเนี่ย เออมันปาขวานได้ทุกคนปาขวานได้ นะครับ สกง skill ประเภทฟันพันสี่ก็ถือว่าโอเคนะ ผมมองว่าถือว่าโอเคครับถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้เลยแหละ นะครับ มีกระบวนการจัดทัพอยู่ทั้งหมดสองรูปแบบนะครับผมมี skill ทั้งหมดสามแบบนะครับ อืมเนี่ย ทำการบุกใช้พื้นที่บุกนะครับผม ทำให้เกิด damage เล็กน้อยจากการโจมตีคู่ต่อสู้อัตโนมัตินะครับโหย น่าใช้นะน่าน่าใช้น่าใช้นะครับผม ก็ต้องทำภารกิจทั้งหมดนะครับผมหก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดน่าจะเก้าหรือเปล่าน่าจะเก้าอันนะครับ น่าจะเก้าอันนะครับผมเป็น unit พื้นหลังฟ้าใช่ไหมพื้นหลังม่วงเว้ยเป็น unit พื้นหลังม่วงนะครับผม ต้องทำภารกิจทั้งหมดโหยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอันเลยนะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าถึงจะสามารถใช้ unit นี้ฟรีสามวันจากนั้นก็ได้ <laughs> อี เอ็กซ์ พี นะครับผมก็เป็นเก้าคูณสองเป็นสิบแปด สิบแปด บวกอีกเก้านะครับผมก็เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับผมซึ่งต้องทำภารกิจอย่างน้อยอ่ะยี่สิบเจ็ดอันอ่ะถึงสามารถปลดล็อกตัวนี้มาใช้ในถาวรได้นะครับผม โอเคตัวนี้ก็จะสามารถเปิดให้ใช้งานได้ก็คือในอีกเปิดทำภารกิจไม่ได้เปิดให้ใช้งานเปิดทำภารกิจได้ในอีกห้าวันข้างหน้านะครับผม ตัวนี้ก็ทำได้เลยนะครับผมเซอร์ไพรส์นะครับ ผมก็เล่นไปตาตะกี้นะครับผมก็ เนี่ยก็ได้นิดๆหน่อยๆ <laughs> เร่งทำไปเรื่อยๆตัวนี้เป็นตัวปืนนะครับผมเป็น unit ปืนจะเปิดให้เปิดให้ทำภารกิจในอีกยี่สิบหกวันข้างหน้า นะครับผมก็โอ้ ก็ยาวเหมือนกันนะครับเป็น unit ทองนะครับผม unit ทองดูดูดิเนี่ยเป็น unit ทองก็ต้องใช้ทำภารกิจทั้งหมดเก้า สี่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด เก้า สาม เจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหกอ่ะต้องทำภารกิจทั้งหมด สามสิบหกภารกิจ นะครับผมสามสิบหกภารกิจโดยประมาณถึงจะสามารถใช้ unit นี้ได้นะครับผม เออ อืม เออแต่ทีนี้โอ้มีสามารถปาระเบิดได้ด้วยทุกคนเออมีปาระเบิดได้นะครับผมยิงยิงปืนได้ปาระเบิดได้ด้วยผมก็ยังถามตัวเองอยู่เลยว่าไอ้ unit ตัวเนี้ยมันต่างจาก unit ปืนจีนแล้วก็ปืนเป็นแบบว่าไอ้ปืนทองอ่ะที่ทำภารกิจที่ไม่ต้องทำภารกิจอะยังไงนะ เออ นะ เนี่ยผมก็ยังถามตัวเองอยู่เลยว่าไอ้ตัวตัวเนี้ยกับไอ้ตัวอย่างเงี้ย มันต่างกันยังไงเดี๋ยวไหนวะ เนี่ยกับไอตัวเนี้ยมันต่างยังไง
Wipe them out!
นะครับอ้าวอะไรวะเนี่ยภาพบั๊กเหรอ ภาพบั๊ก <laughs> อย่างที่ผมบอกครับ มันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างยังไม่ค่อยเข้าเข้าที่สักเท่าไหร่นะครับโดยตัวนี้จะสามารถเปิดให้ทำภารกิจได้ก็คือในอีกยี่สิบหกวันข้างหน้า นะครับ อืม นะครับ เมื่อสายฟ้าระเบิดภายในสี่เมตร ทหารม้าได้รับการตกใจจนหยุดสตันไปสักพักหนึ่งโอ้โหเป็น unit ที่สามารถใช้อีนี่มาโดยเฉพาะเลยนี่หว่าเนี่ย นะครับเหมาะมากทุกคน เพิ่มปริมาณกระสุนสายฟ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดู damage กันหน่อยสิ damage สองพันเก้าร้อย ทุกคน เนี่ย damage การเจาะ นะครับผมทะลุทะลวง สองพันเก้าร้อย นะครับผมยังมีค่าทุบด้วยนะ เออนะครับผมค่าทะลุทะลวงโจมตี สามพันสองร้อย นะครับ ป้องกันกระจอกมากนะ มีทั้งหมดมีขบวนทั้งหมดสองขบวนนะครับผม มีโจมมีเป็นแบบว่าคำสั่งยิงแล้วก็ระเบิดไฟใช่ไหม throw grenade นะครับระเบิด นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดต unit ใหม่นะครับ โอ้โห ต้องบอกได้เลยว่าใครแม่งจุดพลุอะไรแถวนี้อีก นะครับอันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตใหม่นะคือในช่วงนี้มันก็จะเป็นแบบ lag ๆอะไรอย่างงี้นิดนึงสำหรับคนที่เข้ามามีของฟรีเพิ่มเพิ่มไป นะครับ โอ้นะ ก็มันก็จะอัปเดตเสร็จปุ๊บมันก็จะ lag ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับผมก็ ทนทนเอานิดนึงนะครับผมในช่วงแรกๆนะครับเออมาอีกอันนึงตรงนี้มีการอัปเดตอะไร มั่ง
The past is of no import.
นะ ชื่อ เสียงร้านร้านค้า
All I want is to find my long-lost sister,
นะครับผมก็จะมี skin ใหม่
my last remaining family.
skin แบบโกรธจัดนะครับตรงนี้โกรธจัดโมโหกระทืบเท้า แล้วก็มี rune นะจะมี rune สีฟ้า นะครับ แล้วก็มี skill ปรบมือเอามาทำไมวะเนี่ยมีอยู่แล้ว แล้วก็มีเลือก rune ม่วงฟรีหนึ่งอันนะครับ อ่าต่อมา มีอะไรนี่อะไร โอ้ ทำมือถ่ายรูป นะครับ แล้วก็มาเป็นชุด นะครับนี่เฮ้ยเท่นะ เท่เท่เท่ ผมยาว <laughs> ผมสีขาวนี้มาจากไหนวะกูจำได้ว่าตัวของกูไม่มีผมไม่ใช่เหรอ ผมสั้นไม่ใช่เหรอผมดำด้วยนะฮะ เออ นะครับก็ ไอตัวที่ผมใช้ อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นตัวที่ปลดล็อกมาได้แบบเดียวกันเลย ทุกคน
I never intended to pick up my sword again.
ปลดปลดล็อกจากตรงนี้เหมือนกันก็ได้
However,
มาเหมือนกันนะครับผมนี่
I couldn't just ignore the violence taking place.
ต้องใช้ สองพัน สามร้อ ย นะครับ ในโหมดการเล่นอะไรยังไงก็เหมือน เดิมทุกอย่างนะทุกคน
I never intended to pick up my sword
ไม่มี อะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็เป็นโหมดเดิมนะครับสงครามแย่งชิงอำนาจ quest พันธมิตรนะครับ สามทหารเสือก็จะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมทุกๆคนก็วันนี้ก็มาอัปเดต กันเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเป็นไงหลังจากที่อัปเดตไปนะครับผม ฤดูกาลซีซั่นใหม่เปิดแล้วนะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาก็เลือกทวงทวีปอะไรไง คุยกันให้ดีๆนะทุกคนบางคนเลือกเมืองเลือกกิลอะไรยังไงคุยสื่อสารกันให้ดีๆนะครับผมจะเอาทวีปซ้ายหรือทวีปขวาหรือทวีปตรงกลางอะไรยังไงเลือกคุยกันให้ดีๆนะครับผมแล้วก็ ใครที่อยากจะย้ายเซิร์ฟอะไรยังไงก็รีบๆรีบๆซะเดี๋ยวจำนวนคนมันจะเต็มนะครับผมโอเคครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่ได้มาเล่นเนาะมาแนะนำ ยูโน unit มาอัปเดตอะไรใหม่ๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับทราบกันนะครับผมก็ ฝากกดไลค์และฝากกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า